มะเร็งต่อมน้ำเหลืองภัยร้ายใกล้ตัว อย่ามองข้ามนะคะ โรคมะเร็งยังคงเป็นภัยเงียบ มาเงียบๆแต่เวลาเกิดอาการเกิดโรคมา โอ้โห รุนแรงอย่างชนิดบางครั้งผู้ป่วยเองตั้งตัวไม่ติดนะคะ พี่เจี๊ยบดูแลผู้ป่วยในกลุ่มที่ต้องการให้ผู้ป่วยนั้นเตรียมรับมือในกระบวนการรักษา เราเป็นโรคมะเร็งไม่ใช่โชคแล้วค่ะ ที่จะนำพาเราไป แต่กระบวนการรักษาต่างหากที่จะเกิดขึ้นและเรานั้นจะทำยังไงให้กระบวนการรักษานั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ อันนั้นสำคัญที่สุดค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั้นคืออะไร เป็นโรคชนิดที่มีเนื้องอก ซึ่งเป็นเนื้องอกร้ายแรง ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ หรือโครงสร้างต่อม ซึ่งระบบต่อมน้ำเหลืองนั้นเป็นระบบหนึ่งของภูมิคุ้มกันของร่างกาย ประกอบไปด้วยอวัยวะ ดังเช่น ม้าม ไขกระดูก อวัยวะนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำเหลือง มีหน้าที่ในการนำสารอาหาร และนำเซลล์เม็ดเลือดขาว ส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกายเลยนะคะ และเมื่อเซลล์เม็ดเลือดขาวเหล่านี้เกิดความผิดปกติ จึงทำให้เกิดเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขึ้นค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองสามารถเกิดได้ทุกที่ทั่วร่างกายเลยค่ะ บริเวณไหนบ้างล่ะ คอ รักแร้ ข้อพับแขน ข้อพับขา ช่องอก ช่องท้อง ในบริเวณที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเต็มไปด้วยต่อมน้ำเหลือง แต่ยังไงก็ตามเจ้าเซลล์ต่อมน้ำเหลืองเนี้ยก็ยังอยู่ตามอวัยวะอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นลำไส้กระเพาะอาหาร ฉะนั้นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจึงสามารถเกิดได้ทุกที่ของร่างกายเลย เรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราสังเกตตัวเองได้ง่ายๆ เราดูว่ามีก้อนเนื้อโต มีต่อมโตอยู่ตรงไหนบ้าง โตแล้วบวมแล้วยุบลงไป เดี๋ยวยุบเดี๋ยวโตนะคะ เราต้องเข้าพบแพทย์ด่วนเลยค่ะ เพราะว่าการตรวจวินิจฉัยนั้นตรวจพบเร็ว รักษาเร็ว โอกาสหายมีสูงค่ะ ในส่วนกระบวนการของการทำงานที่พี่เจี๊ยบทำงานอยู่นั้น พี่เจี๊ยบดูแลในกลุ่มของผู้ป่วยโรคมะเร็ง โดยการใช้สารอาหารอยู่ด้วยกันสองชนิดค่ะ เป็นแล้วเราทำยังไงให้ร่างกายเราแข็งแรง เพื่อเราจะได้เดินเข้าสู่กระบวนการรักษาให้ได้ครบจบคอร์ส คีโมเข็มสุดท้ายถือเป็นเข็มที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไปถึงเข็มสุดท้ายได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญก็คือไม่เคยถูกปฏิเสธในการรับเคมีบำบัดเลย อันนั้นจึงเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดเลย ฉะนั้นเราจะเข้าสู่เรื่องนั้นได้อย่างไร พี่จะมีสารอาหารสองชนิดอย่างที่เรียนให้ทราบ ก็จะประกอบไปด้วยอูมินะคะ อูมิก็จะเป็นสารอาหารที่มีงานวิจัย งานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยในเรื่องของการเพิ่มเม็ดเลือดขาว ลดภาวะการอักเสบนะคะ ก่อให้เกิดการปกป้องเซลล์มะเร็งได้ ฉะนั้นในส่วนของกระบวนการร่างกาย เวลาเป็นมะเร็งแล้ว การอักเสบก็จะเกิดขึ้น เราทำยังไงที่จะลดภาวะการอักเสบนั้นได้ เราก็ใช้สารอาหารตัวอูมิที่มีการงานวิจัยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เรื่องนะคะ เสริมเข้าไปให้กับร่างกาย อีกชนิดหนึ่งก็คือจะเป็นวิตามินหรือมินนั่นเอง มินนั้นจะประกอบไปด้วยวิตามิน สิบสอง ชนิด แร่ธาตุ สิบสอง ชนิด ในการช่วยเสริมทัพลดภาวะความเสี่ยงของผู้ป่วยที่จะก่อให้เกิดการขาดสารอาหารหรือภาวะทุพโภชนาการนั่นเองค่ะ วิตามินถึง สิบสอง ชนิด และแร่ธาตุ สิบสอง ชนิด เพียงพอที่ร่างกายต้องการได้รับนะคะ งั้น สอง ชนิดนี้เขาทำงานคู่กัน ถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหารใน สอง ชนิดนี้ก็ติดต่อพี่เจี๊ยบมาตามราย ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้ค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังมีข้อคำถาม ยังต้องการซักถามเพิ่มเติม ก็เขียนคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ